จากเสื้อยืดสีฟ้าเก่าๆ มาเป็นตัวนี้ค่ะ การที่เราจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าตั้งใจจริงแล้ว มันย่อมประสบผลสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ คลิปนี้ว่าด้วยเรื่องการมาทำมาหากินอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ การที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าตั้งใจจริงที่จะศึกษาค้นคว้าเราก็จะพบความสำเร็จได้ตามคลิปต่อไปนี้ เชิญรับชมค่ะ คลิปนี้ใช้เสื้อเก่าที่ใส่จนเบื่อแล้วนะคะ วัสดุอุปกรณ์ง่ายๆ ใช้จานหรือที่รองส้อมหนังยางแล้วก็ไฮเตอร์เช่นเดิมค่ะ พับเสื้อให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ส้อมหมุนไปในทางเดียวกันนะคะ ในขณะที่ใช้ส้อมหมุนก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งหมุนเพื่อจับจีบตามไปด้วยค่ะ จนกระทั่งเป็นวงกลมที่น่าพอใจแล้ว ก็ใช้หนังยางรัดเป็นแฉกๆไว้เลยนะคะ ตามใจชอบใครจะเป็นสี่แฉก หกแฉก แปดแฉก นั่นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล จากนั้นเราก็จะใช้ไฮเตอร์ราดลงไปบนเสื้อ เราต้องการที่จะให้ไฮเตอร์กัดสีตรงไหนก็หยดลงไปตรงนั้นค่ะ ทำแบบนี้จนเป็นที่น่าพอใจแล้วกลับด้านก็ทำอีกเช่นเดียวกันค่ะเมื่อราดไฮเตอร์ลงไปทั้งสองด้านเป็นที่พอใจแล้ว ปล่อยทิ้งเอาไว้ สิบห้า นาที จากนั้นเราก็จะได้เวลาแกะหนังยางออกแล้วค่ะ เรามาดูกันค่ะเพื่อนๆว่าเสื้อตัวนี้จากเสื้อเก่าจะเป็นเสื้อที่สวยขนาดไหน โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ป้านิดก็ได้เสื้อใหม่ สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปล้างน้ำเปล่า จนกว่าน้ำจะใสนะคะ จะไม่เป็นสีเหลืองแล้ว เมื่อล้างน้ำเปล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ อย่าลืมแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าไปด้วยนะคะ จะทำให้สีสันสดใสมากขึ้น นี่เลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากใช่ไหมคะ จากเสื้อสีฟ้าเก่าๆตัวหนึ่ง ตอนนี้ป้านิดก็ได้เสื้อตัวใหม่แล้วค่ะหลังจากรับชมคลิปนี้แล้ว เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใด โปรดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปชีวิตเรียบง่ายในอเมริกา รวมทั้งการทำมาหากินในอเมริกาด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปในโอกาสต่อไป และเพื่อนใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามารับชม ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ป้านิดด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากค่ะ บาย